สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการมุด VPN เขาทำกันยังไง ไปดูกันครับ ขั้นแรกเลยครับผมเข้าไปที่ Google Chrome นะ พอ Google Chrome ให้พิมพ์ค้นหาไปเลยครับว่า VPN Gate นะครับผม เข้าไปที่อันแรก ดาวน์โหลด สีน้ำเงินนี่ครับผม ดาวน์โหลด Soft Eater นะครับผม ไปเลย รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ โอเคเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ดึงมาที่เดสก์ท็อปได้เลยครับ แตกไฟล์เป็นอันอันสามนี่ครับ Extract เป็นอันสามนะครับ จะได้โฟลเดอร์มา เข้าไปที่โฟลเดอร์ เลือก VPN Gate นะครับผม Client Next อย่างเดียวครับผม ไม่ต้องสนใจฮะ Next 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 โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เรามาดูที่รูปที่มันเป็นรูปขวดยาตรงนี้ครับ สีน้ำเงินสีแดง VPN Gate Public นี่นะครับ เปิดดับเบิลคลิก วิธีการเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ให้มาดูตรงนี้เลยครับผม ปิง นะครับผม กดคลิกหนึ่งที มันจะบอก มันจะเรียงปิงเลยนะครับผม ว่าจากจากมากไปน้อยเนี่ย หรือกดอีกทีก็จะเป็นจากน้อยไปมากเลยครับผม ก็เลื่อนดูเลยครับผม เมื่อเราเจอผู้เล่นนะครับผม ที่เป็นประเทศอื่น ในเกมที่เราเล่นเนี่ย เราจะสู้กับประเทศเขาเนี่ย เราต้องไปที่ประเทศเขา แล้วก็เลือกปิง แล้วก็เลือก line speed ให้เหมาะสมนะ อ่า เลื่อนลงมานี่ครับ สมมุติว่าผู้เล่นที่เราเจอในเกมเนี่ยเป็นเกาหลีนะครับ เราเลื่อนลงมาให้ให้เจอเกาหลีก่อนนะครับ เมื่อเราเจอเกาหลีนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเช็คปิงแล้วติดประมาณนี้นะครับ สามสิบ ให้เราเลือก Uptime นะครับ วันเปิด VPN มาแล้วเนี่ย ให้อยู่ราวๆแค่อาทิตย์เดียวครับผม สามถึงห้า วันเนี่ยจะดีที่สุด แต่สมมุติว่า สิบสอง day เนี่ยไม่ดีแล้ว เปิดมานาน แล้วก็ line เอ่อ line speed กับ session ที่ใช้เนี่ย ไม่เหมาะสมกันนะครับ เปิดมาที่ หกสิบเจ็ด เอ็ม บี พี เอช แต่ว่าคนเชื่อมต่อเนี่ย เจ็ดสิบสอง session นะครับ ผม ถ้าเป็นผม ผมจะไปเลือกอันอื่นนะครับ อย่างเช่นเกาหลีนะครับ หก day แต่ว่า สิบแปด session แต่ว่ามี ห้าสิบหก เอ็ม บี พี เอช นี่ เซิร์ฟเวอร์นี้น่าสนใจนะครับ กดเข้าไป Connect Agree โอเคนะ รอสักครู่ โอเค เมื่อเราเชื่อมต่อมาแล้วนะครับผม ให้ไปที่ speedtest dot net นะครับ ของ อูก้า รอสักครู่นะครับ อ่า เซิร์ฟเวอร์บอกว่าเป็น เค ที นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเกาหลีนะครับ รอสักครู่นะครับว่าไฟล์เซิร์ฟเวอร์จะเป็นของจังหวัดไหน โอเค เมื่อเจอเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผม เซิร์ฟเวอร์บอกว่าเป็น One Provider ของโซลนะครับ กรุงโซลนั่นเอง ก็กดเช็คไปที่ Go รอสักครู่นะครับ ปิงอยู่ที่ ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเกาหลีก็ยิงมาไทยก็อยู่ราวๆร้อยหนึ่งนะครับ ปิงก็ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่ ดาวน์โหลดอยู่ประมาณ สิบ บวกบวกนะครับ สิบสามถึงสิบห้า ก็โอเคนะ ถือว่าเล่นเกมได้ครับผม อัปโหลดอยู่ประมาณ สิบ บวกเหมือนกัน ถือว่าเล่นเกมได้แน่นอนครับ เมื่อเรา test speed เสร็จแล้วนะครับผม ก็สามารถเล่นได้เลยครับผม ผมจะบอกอีกอย่างนะครับผม เมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับผม ให้มาที่ตรงลูกศรขึ้นตรงนี้นะฮะ แสดงไอคอนที่ซ่อนนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ เราจะเจอรูปสี่เหลี่ยมที่มันเป็นสีสีขยับนี่ครับ แปลว่า VPN มันใช้อยู่นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราเปิดโปรแกรมอยู่ เราก็เข้ามาที่โปรแกรมนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดโปรแกรมอยู่นะครับ ให้เรากดคลิกขวานะครับผม Show VPN Client Manager นี่ครับ หรือว่ากด ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็ได้มั้ง ถ้าที่ผมจำได้ แล้วเมื่อเราเล่น VPN เสร็จแล้วนะครับผม ทุกครั้งนะครับ ที่เราอยากจะออก VPN นะครับ ไม่อย่างนั้นเน็ตมันก็จะวิ่งแค่ สิบสาม นะครับผม ให้เรากดคลิกขวานะครับผม แล้วก็ disconnect เลยครับผม โอเค เมื่อ disconnect ออกแล้วนะครับผม แสดงว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อแล้ว เราก็ไปที่ speed test ใหม่ครับ โอเค เมื่อขึ้นว่า เอ ไอ เอส แล้วนะครับผม แสดงว่าเป็นเน็ตผมแล้วนะครับผม ก็ โอเค ปิงอยู่ สิบสี่ นะครับ สามร้อย นะครับ โอเค ก็แสดงว่าเป็นเน็ตผมแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็แค่นี้ครับผม ไม่มีอะไรยากง่ายๆครับผม โอเคครับผม ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับผม ก็จบกันไปนะครับผม เจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า